ท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Justice Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมMask Rider Super Climax Hero ใน part ที่ 3 อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาสวมบทบาทเป็น 2 ตัวละครด้วยกันนะครับผมที่ผมเพิ่งเล่นไปนะครับนั่นก็คือ Mask Rider คุกะนะครับผมราชาแห่งความมืดมิดนะครับผมจะเล่น2ตัวละครนะครับนั่นก็คือ Mask Rider คุกะที่เป็น Mask นี่เป็นร่าง สุดยอดอย่าง Ultimate นะครับกับมาสไรเดอร์อากิโตะนะครับผมในร่างของ Shining นะฮะ ที่มันไม่โอ้โห เปิดมาก็เจอเทพเทนโดเลยนะมาสไรเดอร์คาบุโตะ ถึงจะเทพแค่ไหนอ่ะแต่พวกกูเป็นไรเดอร์ที่มีร่างสุดยอดเป็นพระเจ้าเลยนะ มนุษย์ธรรมดาที่มนุษย์ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกจริงไหม พลังของพระเจ้าเลยเนี่ย แกเป็นแค่พลังของเทคโนโลยีกระจอกกระจอกนะสู้พลังของพระเจ้าไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวต้องให้เทพโตะไปจัดการละเทพโตะจัดการมันเลยเทพโตะ ฮับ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 ฮ่า ต้องเรียกมากระทืบซะแล้วนะสั่งสอนผู้ที่เป็นเทพ ผู้ที่ได้รับฉายานามว่าผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดนะ ต้องสั่งสอน <laughs> ดีแล้ววะเทพเทนโด อ่อนจริงๆเลยนะพวกเรากลับกันเถอะนะโอ้ ฮะ มึงรู้ไหมพวกกูเป็นใครพวกกูคือพระเจ้าเว้ย ไรเดอร์ในโลกกระจกกับไรเดอร์แห่งความเลวนะ มาสไรเดอร์เดรกแล้วก็เวลเดย์นะครับ ไอตัวนี้คือมาสไรเดอร์เดรกนะฮะ มาสไรเดอร์จากองค์กรเซ็ก เป็นไรเดอร์ แบบ เป็นไรเดอร์ตระกูลเดียวกับคาบุโตะเมื่อกี้นะฮะ สามารถ เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง คือจุดเด่นมันก็มีแค่นี้แหละไอ้พวกตระกูลเซกเนี่ยมาสไรเดอร์ตระกูลเซกเนี่ยส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงเนี่ย อะไรกันกูแค่เมาส์นิดเดียวเองตายแล้วเหรอ ไม่ถึงไม่ ต้องถึงขั้นเทพโตกูออกโรงเลยโอ้โหอิกสะ มาสไรเดอร์อิกสะ แม่ นี่คิดจะเรียกนี่เรียกพระเจ้ามาสั่งสอนเหรอฮะ <laughs> ชีวิตจงคืนให้พระเจ้าซะ ใช่ คืนให้กูไงล่ะ ประโยคที่พูดในหนังใช่ไหมชีวิตจงคืนให้พระเจ้าซะใช่มึงจงคืนชีวิตมึงให้กูซะอีกสะเอ๋ยชีวิตมึงเป็นของกูแล้วเพราะกูคือพระเจ้ายังไงล่ะ มึงรู้ไหมว่าพวกกูคือพระเจ้าเว้ย แล้วพวกกูก็ย้ำแหนมึงอยู่ ยังไม่ทันได้หายใจเลยตายซะแล้ว สนุกจังเลยนะเกมนี้ โอ้โหไทเกอร์มันก็วอนแล้วนะ มันมาคนเดียวด้วย โอ้โห มาไม่ต้องดูฉากอะไรทั้งนั้น เรามากระทืบไทเกอร์ดีกว่า พวกเรา สายหลบหลีกเหรอ โอ้ย มึงรู้จักพระเจ้าน้อยไปซะแล้ว มึงรู้จักคำว่าพระเจ้าน้อยไปซะแล้วไทเกอร์ เป็นแค่เสือ เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาจะมาสู้กับผู้มีพลังของพระเจ้ายังไงกันวะ ดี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 ตัวลำมวย <laughs> ไม่ใช่ลำมวยลำดาบ อุ้ยอุ้ยมันเรียกสัตว์ของมันออกมาเว้ย สัตว์เนรฉาน Mirror Monster คิดเหรอว่าแค่สัตว์ประหลาดพวกนั้นจะทำอะไรฉันได้อะฉันมีพลังของพระเจ้าเลยนะ โอ้โหเหมือนว่าเทพโตของเราจะ ใช้เวลาในการวิวัฒนาการค่อนข้างที่จะนานนะ จะทำอะไรเพื่อนกูฮะ เมื่อมันนักรบแห่งความมืดกับนักรบแห่งแสงสว่างมันร่วมมือกันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เว้ยพระเจ้าแห่งแสงสว่างและพระเจ้าแห่งด้านมืด <laughs> รุมกันกระทืบไรเดอร์ทุกคน ตายหมดไปซะ โอ้โห ถึงคราวรุ่นพ่อมาเล่นด้วยนะ kamen rider หมายเลข1กับ kamen rider สเกล ไอ้มดแดง แม่ เฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าสู้กับโกสไรเดอร์ ลุมกินโต๊ะแล้วนะ นี่ทอร์นาโด โอ้ย มันดูถูกพระเจ้าเกินไปแล้วนะ นี่ จงรับบาป ของแกไว้ซะ รุ่นโชวะน่ะมันหมดไปแล้วนี่คือรุ่นเฮเซเขาพังอาจกัน <laughs> แต่ยุคปัจจุบันนี่คือยุคเรวะนะครับ แต่เฮเซเป็นตำนานกว่าโชวะอีก เจอไซก้าอีกแล้ว part ก่อนก็เจอไซก้าไม่ใช่ไซก้าสิซาก้า part นี้มึงโดนลุมแน่ มาคนเดียวคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ เจ้าชายแห่งแฟนไกอา อย่างน้อยมันก็เป็นแค่รองคิบะนะ แต่คิบะลองตีนกูเว้ยมึงก็เป็นแค่ตัวกากๆให้กูกระทืบเล่นนะ เจอดาบแห่งแสงสว่างเป็นไง ดาบแห่งแสงสว่าง ดาบแห่งแสงสว่าง ถึงคราวที่กูต้องยำมึงแล้วล่ะ ของจริงแล้ว มาสิ เดี๋ยวมึงเจอแน่มึง มาคิดจะวัดกันอย่างนั้นเหรอฮะ กูบอกเลยนะว่ากูมีสูตรโกงกูชนะมึงทุกตาตอนที่มึงวัดพลังกูเนี่ย <laughs> มึงควรจะเป็นไรเดอร์คนแรกที่โชคดีมากเว้ย เพราะกูกระโดดถีบสองคนเลย <laughs> นี่ Ultimate Kick กับ Shining Kick เมื่อทั้งสองพลังนี้ได้บรรจบเข้าหากันและกระทืบศัตรูพร้อมกัน จะเกิดการระเบิดที่รุนแรงมากเว้ย คือ Ultimate Kick คือดาวหายไปทั้งดวงเว้ย แต่สำหรับ Ultimate Kick บวกกับ Shining Kick เนี่ยคือ กาแล็กซี่หาย <laughs> เจอกับบ้องอวกาศโฟเซ่ จะเก่งสักแค่ไหนกันเชียววะโฟเซ่ part ก่อนก็ทำพระเจ้ากูออกนอกอวกาศแล้วนะ part นี้มึงจะเอาคนลงไหมฮะ แค่คนเดียวมึงก็ หืดขึ้นคอแล้วนะ แต่นี่กูมาสองคนเลยนะ พระเจ้าแสงสว่างกับพระเจ้าด้านมืดเลยนะ นี่ขอดูพลังหน่อยสิ พลังของพระเจ้าเลยนะ ตอนนี้ใช้พลังของพระเจ้าแสงสว่างอยู่นะ นี่ ดาบแห่งแสง Lightning <laughs> ดาบแห่งแสง Lightning ไม่ใช่ lightsaber ไม่ใช่อะไร Shining Sword แต่คือ Lightning แสงสว่างอันเจิดจรัส เราต้องเจอเทพความมืดมิดกระทืบแล้ว มา เรามากระทืบพวกมันกระทืบพวกเรา อะไรกระทืบบอทก็โง่ อุ้ย ที่จะสู้กับพวกเราอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีทางสลอก ตัวจำเหนียวเหมือนพระเจ้าที่โหดร้ายที่สุดก็คือพวกกูนี่แหละ ไปแล้วกระทืบเสร็จแล้วนะ <laughs> โคตรมันจริงๆเลยนะเมื่อกี้นี้นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Justice Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า